บักไข่สาโอ้ย แนวแซ่บพี่น้อง น้องงัวน้องงัว ตำบักถั่วบัดนี้เฮ้ย สุดยอด ผักเม็ก กับผักกาดหินบ่ ผักกาดน้อยพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผมใส่กับข้าวเหนียวฮ้อน โอ้ยหนาวหนาว บ่นะ ลมพัดทวนทวนอยู่
สวัสดีจ้า จ้าก่อน จ้าสวยๆ สวัสดีจ้านะแม่ สวัสดีจ้าป้าป้านานานะแม่ลูก
อีหลาสิกินหยัง กินหยังได้ กินหยังได้ไข่ต้มไว้ให้ลูกบ่
บ่มื้อนี้บ่ได้ต้มไข่
กินมากินข้าวกับน้อง กินยัง
สวัสดีจ้า
มาตำบักถั่วพี่น้อง
เอ้า
กินบ่
ขอบคุณค่ะ
อีหลากินบ่ กินบ่
กินหยังกินผัก
บ่กินก็บ่เป็นหยัง บ่กินก็ บ่กินไปเล่นน้ำยายบ่
พิมพ์ไปแล้วพิมพ์
พิมพ์ น้องไปแล้วไปหาพิมพ์ไป ถ้าสั่งกันเล่นอยู่นี่โอ้ย ไปหายายไป
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับยายอ้ายทุกคนครับผมมากินข้าวนำกัน นี่กินข้าวแล้วหาลือของมาเล่นบัดนี้ ลือถ้วยลือซ้ำ <laughs> โอ้ย <coughs> เอาสิใส่มาพี่แล้วข้าสัตว์ มากิน ตำบักทั่วน้ำกันพี่น้อง ตะหน่อยตำบักทั่ว ใครสา ชอบ
เอาไปไว้เอาไปไว้เดี๋ยวมันแตกเอาไปไว้เอาไปไว้ เอาออกมาจากไหนเอาออกมาจากไหน
ผักเมก
เอาไปไว้เอาไว้เอาไปไว้
จับบูด กินกับตำบักทั่วแซ่บตัวของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เนี่ย ขนสากขนสวยมากแล้ว ลูกคอย ตำ บันเทิง เอื้อยเป็นผู้เก็บ น้องเป็นผู้สะ ตำถั่วแซ่บบ่ ฝีมือเนาะพี่น้อง รอพักจ้ะ
อย่ามึนไหล
มือเมินหมด
สิได้ไปเทวอะไร สิได้ไปเทวอะไร
เป็นหยัง หิมะบ่
ฮะ เอามาเห็นนี่คำแก้วเลย
บักไข่สามัน สุดยอด แซ่บๆบ้านทุ่ง อ้อมก็แซ่บพี่น้อง เป็นหยัง เออ เหี่ยปากเหี่ยคอ เพราะว่ามือสั่น
เอาตะกร้าน่ะลงให้น้องเล่นลูก
มันหนาว
ตะกร้าเขียวน่ะพิมพ์
อาบน้ำเพิ่งแล้ว เออ อาบน้ำ 9 โมงอะ แล้วมื้ออาบน้ำเที่ยงพี่น้อง
แม่
มาหากินไก่น้อยเด้นี่
มันเหี่ยปากเหี่ยคอเลยครับ
มากินข้าวแม่แม่
กินข้าวได้
พุ่นยัดอยู่ ยัดอยู่กกกระแบง เอ้ย อยู่กกกระย่อม
มาอยู่พี่ มาอยู่พี่
แม่นหยังเราสิขึ้นไปไสเรา กินข้าวกับหยังเรา
น้องนัว มา กินบ่ ฮะ กินแล้วบ่ ครับ ย่าลาวกินข้าวมาจากบ้านแล้ว กินสองรอบแล้ว
ไปเล่นตะกร้าเขียวเลย ไปเล่นตะกร้าเขียวเลย เจ้าบ่
อีหยัง
เจ้า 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 เจ้า
เจ้า
แม่นหยัง สิกินหยังล่ะ คือได้วนเก่า
กินน่องงัว
กินน่องงัว
ข้าวแห้งเลยเนี่ย
เขาไว้ค่าเดียวก็แห้ง
ที่หลังก็จะเขาแบบมันก็โดน
คุณไปนอนเด้คุณไปนอนเถียงหน้าเด้อ
เอาผ้าห่มบ่
จิ
แม่ เอาผ้าห่มบ่ ผ้าห่ม
บ่ ขาตาแดง
พวกงาพวกเพิ่นว่ากินข้าวแล้วเช้าเลยพี่น้อง ถ้ากินข้าวแต่เช้าแต่หน่อยมันกินบ่ได้ กินได้อยู่แต่ว่า มันบ่หิวแหม มันก็กิน 3-4 โมง บางเทื่อก็เหยียบเที่ยง
พิมพ์มื้อใดแข่งกีฬา ฮะ ครูเฮ็ดแล่นเฮ็ดหยังคะ
ออกกำลังกายบ่
ซ้อม แข่งอยู่หม้องเก่าหั่นบ่ สนามใหญ่ๆ
เขาบ่ให้แข่งแล้ว
เป็นหยัง
แข่ง
โควิด
เรียนที่ไหนแข่งกัน
การแข่งในโรงเรียนแข่งอยู่แข่ง นอกโรงเรียน
แข่งกับโรงเรียนอื่นบ่ให้แข่ง
ไปแม่อะ เอออยู่หันนั่นน่ะ
มึงขายเนี่ย
ขามูล
มันแม่หอมจากสุดๆเนี่ยเป็นหยัง
เผ็ดบ้วนอ่ะพริกติดปากอยู่ เออ พริกติดปาก มันหอมลูก
ไม่ได้เอาปากหอมเอาดังหอม
เอาดังหอมก็ได้
เอาดังหอมก็ได้ติ
โอ้ย
อยากหอมลูกเนาะ ก็ค่อยอยากหอมลูกค่อยเนาะ
อยากหอมกับแม่นอยู่
ไปแล้วพิมพ์
บักพริกติด <laughs> แม่นพริกติดปากยังหอมลูก
ไม่ได้เอาปากหอม
อุ้ยแซ่บคักพี่น้อง
ไปหายาเลยเด้อนี่ได้จ้ะ ไปเดี๋ยวเจ้าของกับพี่ไปให้ไป
ไป ย่างไปย่างไปหายาก็พิมพ์ไป ไปย่างก้นไป
น้ำก่อน
ตอนหนึ่งไปเด้อ คุณยามึงว่าน่าดูได้เนี่ย
เล่นพ่อ
เนี่ย
นั่นแล้วเนี่ย
เล็กน้อยเนาะพี่น้อง
เริ่มเล่นเริ่มหูเรื่อง หมดสิการมาเอาพี่ ย่างไปเหยียบต้นมะพริกพ่อหมด พุ่นไป ไปกับพิมพ์เลย <laughs> กวนกันหนาเด้อลูกข่อย นักเลง กวนพร้อมนักเลงพร้อมเด้อ โยนนิ่มเลย
ดีแต่เพิ่นรู้จักบอกขี้บอกเหี่ยวแล้วเนาะ
กินข้าว เมียบ้าน เอิ้นคนกินข้าว ได้หมดพี่น้อง ไว้กำลังจำ
พอจะ
memory กำลัง รับข้อมูล สมอง กรอกอิหยังเข้าไปมันก็ อยู่ใน memory เพิ่นนั่นล่ะ
คือจั่งของพ่อนี่ memory พ่อ error แล้ว
<laughs> เริ่ม error เฒ่าแล้ว เฒ่าก็จะเป็น error ไปนี่นะ
อ่ะ
ครับ
<laughs> เอาผ้าห่มไม่หลานนะ
ป้าโน
เอาพื้นใหญ่เนี่ยให้มัน
เอาใหญ่นะ
เอาไปไหน
ไปเอานมน้อง
พี่นมอยู่พี่
นมอยู่พี่พิมพ์ อยู่พี่อยู่พี่
เจ้าของเป็นคนเอามาวางไว้เอง
เอาไปเอาของพวกนี้
ประตูพังเบิด
ทางหมด
พี่
ไหน
อย่าเฮ็ดน้องหลุยลงเด้อ บ่แม่นว่าน้องห่มผ้าอยู่ <laughs> หลุยลงใส่นะ
รถกับห้องดีดี เอารีโมทมากดปิดสัญญาณนะ รถไฟฟ้า เสียงลมเสียงไก่ ก็ห้อง จะนี่นี่ไห้กันยังห้อง ต้องปิดสัญญาณไว้ยามคืนยังเปิด แซ่บ เหลือไว้ออม ใส่ผัก กินได้อีกครับ มาใส่
กินไหมลูก
มาใส่
กินอันนี้ไหมคะ
มาใส่
กินไหมลูก นี่ค่ะค่ะลูกคะ อันนี้ข้าวแห้งค่ะนี่ลูกกินนี่ค่ะกินอันนี้เดี๋ยวแม่เช้าให้แม่เช้าให้ เก่งค่ะ
มีเม็ดบ่หรอ
มองใครออก
โอ้ยหนาวข่อยก็หนาวกันนะ เอา
ลมพัดซื่อๆกับห้องค่ะบ่ นั่นนี่ มานั่งน้ำแม่มันหนาวมาดู
สุดยอดแซ่บมาก ทุกอย่างดีอ่ะ
แม่จะปอกละมุดจังพี่วะ ใช้ตู้เย็นไว้พี่น้อง
นี่มาสะเข่ามาด
คนใหญ่ก็กินได้เด็กน้อยก็กินได้
ปล่อยว่าจะแก้วอย่างวะ กดรีโมท
หอมยังไงกับเบื่อนี่เนี่ย ลูกอันนี้หวานค่ะ
ไปนอนหน้าบ้านเด้อ เอาเปออกไปเด้อ จังบ่ล่ม โอ้ย เอ้า รถเกี่ยวเขายังบ่ทันเหมิดอยู่บ่
อืม
หรือรถดำ บ้า หน้าใดขึ้นไม่เกี่ยวลาเนี่ย กรอบเหมือนเหรอ
รถดินบ่
รถดินเหรอมั้ง
เอาดินอยู่บ่
เอาไปแล้ว โครงการเข้ามาแค่เลยเนี่ย
พี่สาย
เป็นหลุม ไล่ขางมันเลย หันสูง หันบอกกองไฟเก่า
เส้นเดือนหาบ่
ฮะ เดี๋ยวให้มันมาไกลเฮียนเฮาก่อน
คืออย่างตอนนั้นเขาเอาไกลๆแล้วมันมาไกลนี่เนาะ
มันจังบ่คิดบ่แพง เดี๋ยว200เนาะ
150ซะละไกล
บ่มีดอกเตือ150เอา รถยู่ไปยู่เอา รถดินก็เต็มที่250ค่ากันนะ270 280เที่ยวสุดท้ายเนี่ย เขาเอามา ตามหน้าบ้าน270บ่ แม่น พูนแลนบัตรใจขาวพูน บ่เอาก็บ่ได้เลยพี่น้องบ่เอา ก็คือ มันเป็นลง
บ่มีแล้ว
บ่มี นาเกี่ยวเขาแล้วนะครับ รถดินก็สิมา
เร็วเนาะ สิปีนึงแล้วเนาะ เฮาเฮ็ดเฮียนน่ะเนาะ
สิเข้าปีแล้วบ่
สงกรานต์นี่ก็ปีแล้ว
อยากข่อยสมทีเนาะ
เฮาถมที่เดือนนี้แหละ เดือนธันวานี่วันเกิดข่อย
เด้
แม่น
เกี่ยวเขาออกแล้วแม่นบ่
แม่นกันเดือนธันวาวันเกิดข่อยถมที่
อืม
แล้วก็เฮายกเฮียนวันที่21เมษา
แม่น เด้
แม่น
จักหน่อยก็สงกรานต์นี่เด้
เออ เฮายกวันที่21เฮาขึ้นวันที่21มิถุนา เฮาขึ้นวันที่19มิถุนาวันเกิดเนนี่วันนั้นตรงกับอันเนนี่ จำยังบ่ได้เลย
สมอง memory นี่ว่า memory error
เบิ่งอันนี้ memory กำลัง กรอก memory กำลังเข้า
คือจังข้าวเดียวหนึ่งสีก็เพิ่งท่าแล้ว
ที่ปีแล้วสิ
อืม อืม ข้าวเดียวเนาะ จักหน่อยก็ว่าสงกรานต์หรอก
จักหน่อยก็ถือรางวัลที่หนึ่งล่ะ
ถือรางวัลที่หนึ่ง ซื้องัวให้เลี้ยงเลย
ถ้าข่อยถือรางวัลที่หนึ่ง12 ล้านเด้อพี่น้องข่อยสิเฮ็ดหยังแนวดิ12 ล้าน มันก็สิได้อยู่11 ล้านกว่า11 ล้าน ข่อยก็สิให้ตาหน่อย3 ล้าน อัน5 ล้านข่อยสิฝากบัญชีไว้ให้ลูก ข่อยก็สิเฮ็ดบุญ <laughs> ข่อยก็สิให้พ่อให้แม่ให้ผู้มีพระคุณ <laughs> เนาะ ให้เบิดเนาะ พี่น้องผู้ใดเป็นหนี้ข่อยก็สิใช้ให้แต่ว่าข่อยบ่ให้เงิน <laughs> เนาะ โอ้ ตื่นแล้วฝันฝันก่อน
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ